สวัสดีครับ ผม James red hat runner วันนี้ ผมจะมาออกกำลังกายด้วยการทำ body weight ครับเพื่อนๆ การทำ body weight สำหรับนักวิ่ง มีความจำเป็นและความสำคัญอย่างไรต่อการออกไปวิ่ง แน่นอนครับ กล้ามเนื้อส่วนต่างๆที่ใช้ในการวิ่งนั้นมีตั้งแต่กล้ามเนื้อ ส่วนแกนกลางลำตัว กล้ามเนื้อส่วนสะโพก และกล้ามเนื้อส่วน ขาด้านหน้าและกล้ามเนื้อส่วนขาด้านหลัง เพื่อนๆครับ การทำ body weight สำหรับนักวิ่งนั้น เป็นการส่งเสริมและสร้างเสริมให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆที่ใช้ในการวิ่งให้มีความแข็งแรงครับ จะมีผลในการส่งเสริมทำให้เพื่อนๆวิ่งได้นานขึ้น วิ่งได้อดทนมากขึ้น และที่สำคัญทำให้เพื่อนๆเพิ่มความเร็วและวิ่งด้วยความเร็วที่มากขึ้น ฉะนั้นแล้ว เรา ไปทำ body weight กันนะครับ 3 ท่าด้วยกัน ไปลุยกันเลยครับ ท่าที่ 1 ครับ นั่นก็คือการทำซิทอัพ การทำซิทอัพคือการบริหารแกนกลางลำตัว เพื่อที่จะทำให้แกนกลางลำตัวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นครับเพื่อนๆ เพราะเวลาที่เพื่อนๆวิ่งมันจะมีการเหวี่ยงถูกไหมครับ นั่นก็คือ เวลาที่เพื่อนๆวิ่งแขนจะเหวี่ยงตามใช่ไหมครับ จะเหวี่ยงตาม จะสังเกตได้นะครับว่า ตรงกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับ จะมีการหมุนด้วยใช่ไหมครับ จะมีการหมุนตามด้วย และการทำซิทอัพนั่นแหละครับ จะทำให้แกนกลางลำตัวของเพื่อนๆแข็งแรงมากขึ้น เมื่อเพื่อนๆออกไปวิ่ง ก็จะต้องแกว่งแขนถูกไหมครับ การแกว่งแขนลำตัวก็จะนิ่งมากขึ้น จะทำให้เพื่อนๆไม่ต้องกล้ามเนื้อเหวี่ยงไปอย่างนี้ ซึ่งจะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานในการวิ่ง และอาจจะทำให้เกิดอาการจุกได้นะครับ ซิทอัพวันละ 100 ครั้ง เริ่มกันเลยครับ เพื่อนๆอาจจะเริ่มที่ 10 เซต เซตละ 10 ครั้งได้นะครับ ซิทอัพ สบายๆครับ หายใจสบายๆ นี่ครับ จบไป 1 เซต 1 เซต เซตละ 10 ครั้ง จะทำให้กล้ามเนื้อของเพื่อนๆ แกนกลางลำตัวของเพื่อนๆแข็งแรงครับ จะมีผลตอนที่เพื่อนๆออกไปวิ่งนะครับ ทำความเร็วใน speed work นะครับ จะทำให้การแกว่งแขนเนี่ยลำตัวจะนิ่งมากขึ้นนะครับ จะทำให้เมื่อลำตัวของเพื่อนๆในตอนที่วิ่งเนี่ย นิ่งมากขึ้น จะทำให้เพื่อนๆทำความเร็วได้ และทำให้การวิ่งนั้นมี ความเสถียรมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือประโยชน์ของการ เล่นซิทอัพนะครับ และท่าออกกำลังกายท่าที่2นะครับเป็นการบริหารกล้ามเนื้อสะโพกที่ใช้ในการวิ่งนะครับจะทำให้สะโพกของเพื่อนๆนั้นแข็งแรงมากขึ้นนะครับวิ่งได้ทนทานมากขึ้นนั่นก็คือท่า Glute Bridge นะครับ เพื่อนๆมานั่งในท่านี้นะครับและ โน้มตัวลงไปนะครับนอนลงกับพื้นอย่างนี้เลยแล้วก็ มือทั้งสองข้างแนบตัวกับลำตัวแบบนี้นะครับ ยกสะโพกขึ้นมาด้วยการที่ ใช้ส้นเท้านะครับกดกับพื้นแบบนี้นะครับแล้วยกสะโพกขึ้นมา อย่างนี้นะครับยกขึ้นมา แล้ว กดลงไป นับ1นะครับ ยกขึ้นมา ด้วยส้นเท้านะครับ ลงไปนับ2ทำอย่างนี้ครับ ไปจนครบ100ครั้ง หรือเพื่อนๆอาจจะแบ่งเป็น10เซตนะครับเซตละ10ครั้ง ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ครับสบายๆหายใจปกติ ท่านี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อสะโพกของเพื่อนๆแข็งแรงขึ้นนะครับ และทำให้ประสิทธิภาพในการวิ่งของเพื่อนๆดีขึ้นนะครับ และการออกกำลังกายท่านี้จะเป็นท่าสุดท้ายครับและเป็นท่าที่ ใช้ในการออกกำลัง ขานะครับนั่นก็คือการออกกำลังกายด้วยท่าเล็กลังท่าเล็กลัง จะเป็นการสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อขาส่วนหน้าและส่วนหลังของกล้ามเนื้อขาของเพื่อนๆในแต่ละข้างนะครับนั่นก็คือจะทำให้ กล้ามเนื้อขาของเพื่อนๆเมื่อแข็งแรงแล้วก็จะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งจะทำให้วิ่งอย่างมีพลังและทำให้กล้ามเนื้อขานั้นวิ่งได้อย่างอดทนมากขึ้นนะครับ มาออกกำลังกายท่าเล็กล้างกันดีกว่าครับ เพื่อนๆยืนแบบนี้นะครับยืนตรงแบบนี้แล้วก้าวเท้าขวาออกไปครับ แล้วก็ย่อตัวลงไปครับ จะสังเกตได้นะครับว่าการย่อตัวของผมเนี่ย เข่านะครับจะไม่เกินปลายเท้าของเพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะเป็นการ เซฟไม่ให้หัวเข่านั้น รับน้ำหนักตัวมากจนเกินไปและอาจจะทำให้หัวเข่าเนี่ย มีอาการบาดเจ็บได้นะครับย่อตัวลงไปเสร็จปั๊บ ถอยมาแบบนี้นะครับมายืนในท่าเดิมและสลับขาด้วย ขาข้างซ้ายนะครับแบบนี้เลย แล้วย่อลงไปครับ นี่คือการนับ 1 เท่ากับ 1 ครั้งนะครับต่อไป ท่านี้จะทำให้กล้ามเนื้อขาของเพื่อนๆแข็งแรงมากขึ้นนะครับ จะทำให้การวิ่งของเพื่อนๆเสถียรมากขึ้นและจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่ากล้ามเนื้อขาของเราจะมีพลังมากขึ้นนะครับ ทำวันละ 100 ครั้ง หรือ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาจริงๆ ก็ลองแบ่งเป็น 10 เซตนะครับเซตละ 10 ครั้ง ทำวันละ 10-20 ครั้งก็ได้ครับในช่วงที่เพื่อนๆเริ่มออก กำลังกายหรือเริ่มทำ body weight นะครับ ไม่ว่าจะทำท่าไหน ขอให้เริ่มแต่ละน้อยนะครับค่อยๆเพิ่มขึ้นไม่ต้องรีบทำมากนะครับเพราะอาจจะทำให้เพื่อนๆบาดเจ็บได้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกายด้วยการทำ body weight ทั้ง 3 ท่า อย่างที่ผมบอกครับว่าการทำ body weight ในนักวิ่งนี้มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า การออกไปวิ่งเฉยๆหรือการออกกำลังกายทั่วไปนะครับเพราะการทำ body weight จะทำให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของเพื่อนๆนั้น มีความแข็งแรงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวกล้ามเนื้อส่วนสะโพกของเพื่อนๆหรือกล้ามเนื้อส่วนขาของเพื่อนๆซึ่งจะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการออกไปวิ่งครับหรือ การออกไปแข่งขันในรายการต่างๆที่เพื่อนๆไปออกไปแข่งวิ่งในระยะ 5 กิโล 10 กิโล 21 กิโลไปจนถึง ฟูลมาราธอนเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆมีความมั่นใจในการออกไปแข่งครับจะมีความมั่นใจในการออกไปซ้อมวิ่งและจะทำให้การวิ่งของเพื่อนๆนั้นมีความแข็งแรงมากขึ้นทนทานมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดเพิ่มความเร็วในการวิ่งของเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ช่วยบอกต่อช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไร มีคำติชมใดๆ ในคลิปของผมนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะเข้าไปอ่านผมจะเข้าไปตอบ ผม James red hat runner ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ